สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแซนด์วิชกันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองลงมือทำดูนะคะ เราหิวเมื่อไหร่เราสามารถอุ่นได้นะคะ หรือว่าทำให้ลูกไปโรงเรียนก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องห่อไปทำงานนะคะ ก็เลยทำ โควิดทำให้เราต้องทำเองค่ะ ยุคประหยัด